Map ใน MLBB มีอะไรบ้าง มาดูกันครับสำหรับใครที่อยากเข้ามาอ่านเองครับสามารถเข้ามาดูกันที่ตรงนี้เลยฮะมุมที่เขียนคำว่า new ตรงนี้นะครับเราจะสามารถเข้าไปอ่านทุกอย่างที่เกี่ยวกับแผนที่ Mobile Legends ได้เลยไปกันเร็วๆแบบเรื่องเลนก่อนนะครับเลนก็จะประกอบไปด้วยเลนทองนะครับที่เหมาะสำหรับนักยิงนะครับเอาไว้เล่นตัวที่ต้องการเงินเยอะๆนะครับบางทีอาจจะไม่ใช่นักยิงก็ได้นะเป็นตัวอื่นก็ได้ที่ต้องการเงินเยอะๆแล้วสามารถที่จะแบกเพื่อนได้ตอน late game นั่นเองซึ่งเลนทองเนี่ย creep เราก็จะได้ตังค์เยอะกว่าเดิมนั่นเองครับโรมมิ่งครับก็เหมาะสำหรับ support หรือว่าแทงนะครับตัวที่ไม่ต้องการไอเทมเยอะมากตัวที่สามารถที่จะสร้างเปิดจังหวะให้เพื่อนได้นะครับผมซึ่งในเกมนี้นะครับ support กับ tank เนี่ยค่อนข้างเก่งมากๆเลยนะครับใครที่เป็น main roam นะครับเล่นเกมนี้ต้องชอบมากๆป่านะครับโดยปกติแล้วก็จะเหมาะสำหรับพวก assassin สามารถจับตายได้1ตัวเวลาออกไป gank นั่นเองครับเลนกลางครับก็จะเหมาะสำหรับ mage ครับหรือว่าเหมาะสำหรับตัวที่เคลียร์ creep ได้ไวๆเพื่อที่จะไปเดิน roam ช่วยเพื่อนได้ทันเวลานั่นเองครับและสุดท้ายครับเลน EXP ครับก็ตามชื่อเลยครับเป็นเลนที่จะได้ EXP เยอะที่สุดนะครับจะได้ EXP เยอะกว่าเลนโกนั่นเองครับเลนโกได้ตังค์เลน EXP ได้ EXP ก็เหมาะสำหรับตัวที่ต้องการเลเวลยิ่งเลเวลเยอะยิ่งเก่งนะครับเช่นแบบพวก fighter พวกแทงอะไรแบบนี้ครับ creep เกมนี้ครับก็เหมือนกับเกม MOBA ทั่วๆไปครับมี buff blue จิ้งจอกสายฟ้านะครับที่ช่วยลด cooldown และทำให้เราใช้ skill ได้บ่อยขึ้นนั่นเองครับแล้วก็มีนี่ครับ buff แดงครับหรือว่าหมาป่าร่างไฟครับตัวนี้ก็จะมี True Damage นะครับแล้วก็มีการ slow นะครับที่จะช่วยสร้าง damage เพิ่มเติมให้กับเราครับส่วน creep ตัวอื่นก็ทั่วๆไปครับสามารถเข้ามาอ่านรายละเอียดกันได้ครับและนี่ครับปูผนึกทองนะครับปูตัวนี้จะมี2เลนครับปูที่เลนโกก็จะทำให้เราได้ตังค์มากขึ้นนะครับส่วนปูที่เลน EXP ก็จะทำให้เราได้ EXP นั่นเองครับเป็นตัวที่เราจะต้องแข่งแย่งชิงดีฝั่งตรงข้ามครับเพื่อให้เราได้เปรียบมากขึ้นครับและนี่ครับเต่าตัวแรกของเราครับจะเกิดขึ้นตอน2นาทีครับและจะเกิดขึ้นที่ off lane นะครับเลน EXP นั่นเองเต่าตัวนี้ครับถ้าเราฆ่าได้ก็ทำให้เราได้เกาะและทำให้เราวิ่งในแม่น้ำเร็วขึ้นครับจะเกิดทุกๆ2นาทีนะครับแต่หลังจาก8นาทีจะเปลี่ยนเป็นตัวนี้ครับหลอดนั่นเองครับหลอดนะครับเมื่อเราฆ่าได้ครับก็จะช่วยดันเลนที่อ่อนแอที่สุดของเรานะครับและหลอดเนี่ยตีป้อมแรงมากๆแล้วก็ถึกมากๆด้วยครับและหลังจาก18นาทีครับหลอดก็จะ evo ครับให้เก่งขึ้นนะครับซึ่งถ้าใครได้หลอดตัวนี้หากถึงป้อมในเนี่ยเรียกได้ว่าแทบจะแพ้เลยครับมาเรื่องของป้อมกันบ้างครับป้อมชั้นนอกนะครับป้อมเกมนี้ตีแรงกว่า RoV มากๆนะครับแนะนำว่าอย่าไปแทงป้อมบ่อยนะครับป้อมชั้นนอกครับจะมีโล่เหลืองๆครับยิ่งถ้าเราไปตีตอนที่โล่เหลืองกำลังทำงานอยู่เนี่ยจะทำให้เราได้รับโกมากขึ้นครับส่วนป้อมชั้นในนะครับผมหมายถึงป้อมแบบว่าป้อมหน้าบ้านนะครับจะมีคลื่นพลังงานครับที่จะปล่อยมาเมื่อ wave เข้านะครับที่ช่วยเคลียร์ wave ได้1ทีนะครับทำให้เกมไม่จบไวเกินไปครับและนี่คือ timing คร่าวๆของการเล่น MLBB ครับ2นาทีก็จะเป็นเต่าเกิดนะครับช่วง5นาทีป้อมก็จะไม่มีเกราะแล้วครับแล้วก็ป่าสามารถแชร์ creep กับเพื่อนได้แล้วช่วง8นาทีก็จะเป็นช่วงหลอดเกิดครับช่วง12นาทีครับ creep จะรีบวิ่งเร็วมากขึ้นครับและช่วง18นาทีคือช่วงหลอด evo ครับซึ่งหลอดตัวนี้จะเก่งมากๆครับพยายามอย่าพลาดนะครับและนี่ก็น่าจะเป็นทั้งหมดของ map MLBB แล้วนะครับอ๋อยังเหลืออัปเดตใหม่นะครับตอนนี้ครับ map MLBB อัปเดตมาใหม่นะครับซึ่งจะสุ่ม4ฟังก์ชันที่ไม่เหมือนกันนะครับในแต่ละเกมครับเริ่มจากกำแพงพังทลายนะครับอันนี้ก็จะทำให้ map บางส่วนมีรูนะครับทำให้เราสามารถที่จะสร้างพื้นที่ใหม่ๆในการเดิน gank ได้ครับตัวอย่างจอห์นสันเนี่ยชอบมากทำให้มีพื้นที่ในการขับรถเยอะขึ้นมากครับอันที่2ครับรู้หญ้าไม่รู้ใจครับอันนี้ก็จะทำให้มีหญ้ามากขึ้นนั่นเองครับก็ปกติ MLBB ก็หญ้าเยอะอยู่แล้วนะครับหญ้าเยอะมากกว่าเดิมเนี่ยโดนดัก gank ง่ายมากครับต้องระวังกันด้วยนะพวกขาตายทั้งหลายเมคาล่องลอยเนี่ยจะมีก้อนเมฆเกิดขึ้นที่ฐานครับแล้วเราสามารถขึ้นไปขี่ก้อนเมฆได้ช่วยทำให้เรากลับมาเข้าที่เลนได้ไวขึ้นครับและสุดท้ายครับแม่น้ำขยายตัวครับอันนี้ก็จะทำให้แม่น้ำเนี่ยกินพื้นที่เข้ามาในป่าเลยนะครับซึ่งถ้าเราได้ buff จะทำให้ฮีโร่นะครับเดินทางได้ไวขึ้นมากๆครับและนี่คือทั้งหมดของ map Mobile Legends ครับหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับบ๊ายบาย